ไม้ หน่อไม้เลี้ยง วัว วัวมีหลายตัวครับตรงโน้นด้วย วัวกินกล้วยครับ อ๋อ เหมือดสว่ากล้วยหน่อย เรียบร้อยวะ โอ้ คุณอีกตัวหนึ่งไปพุ่นแล้ว เถียงนาน้อย ลมเย็นๆอยู่กลางทุ่งนา นะครับ มองออกไปเป็นสระที่ไม่มีน้ำ วันนี้เราจะมาขุดปูกันครับ รูปูก็อยู่ข้างในสระที่น้ำแห้งขอด ที่นี่จังหวัดชัยภูมิอำเภอหนองบัวแดง สภาพ ท้องทุ่งนาที่ เก็บเกี่ยวแล้วเสร็จเรียบร้อย ตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเราไปขุดปูกันครับ
ขุดขุด พ่อขุดพ่อ
มาเวล
นั่งนี่เออนั่งนี่
ใช่แต่รูปอยู่หั่นล่ะพ่อ
เอาไม่เดินไปมันสิล้ม นั่งนี้นั่งนี้นี่นั่งนี้ลูก
โอ้ยเขาเคยย่างเล่นปล่อยปล่อย ปล่อยเขาสิเครียด
ไม่รู้ปู
เออ
ยังไม่ไงรู้ปู
เขาเคยย่างเล่นกับคุณย่า
นี่รู้ปูนี่รู้
เล่นเล่น
ปรากฏแล้วแม่คุณพ่อ
คุณย่าขุดปูเขา
หูนี่น้อยอยู่บ่หูนี่นะ
ดูสภาพมาเวลครับ มีแตะรูปูครับ
เจ้าหูนี่น้อยอยู่บ่
มาเวลเล่นเหยียบโอ้ยเจ็บหลัง
นี่ มีรูปู
หิ้วลูกหิ้วเอา
ไปขุดปูครับ
แม่พลอยถือให้มาแม่พลอยถือให้นะ ไปไปพอไป
ทำไมมันถึงเอาซอกขนาดนี้เนาะเนี่ยเนาะ
มีตัวน่าจะ ใหญ่
บ่อ่อนแต่ใบเด้ก้านยังอ่อนเลย
อิหยัง
ไม่ยลับ
โอ้
ก้านมันยังอ่อนลงเลยนะ
อ่อนหมดเลย
จับมามาแม่จับมา
พูดอะ อ่อนหมดเลย
นี่มีแต่รอยขุดปูครับเนี่ย
โอ้ ย
มีแต่รอยขุดปู
มาแววหน่อย
ทำไมต้องให้พลอยอุ้ม
ตัวใหญ่ขุดเอาไปหมดแล้ว
เหนื่อยแล้วนะ
เหลือแต่ตัวเล็กๆ
เออเหลือแต่ตัวเล็กๆ
เอาไว้แพร่พันธุ์มาได้ไหม
อืม
ว่าใจยังบูด
จับแนวไปหมดแล้วครับ
อ้าลุงบุ๊ทถอดทำไมอ่ะพ่อถอดลุงบุ๊ทแล้วพ่อ
ถอดทำไมลูก นี่ปู
กับอาเป๊ะ
มีกบแอบแอบด้วย
กบนะแอบแอบเหรอ
อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
กบมีแต่อบอบ
ไหนลูก มีกบแอบแอบด้วยเหรอลูก
มาเวลลองกบจี
จะจงทำจะจงท
บอกมันห้องกบอยู่
ร้องกบด้วยลูกร้องเสียงกบด้วย
ำ
นั่น
<laughs> ร้องแค่นั้นเหรอลูก
ลูกกบ
เออมาเวลร้องเสียงกบแค่นั้นเหรอ
มาเวลเป็นลูกกบ
เออ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอารองเท้าให้
มาเป็นลูกกบใช่ไหม
นี่ขุด ตรงนี้เป็น
เฮ็ดกันบ่ได้คือมันเลยมันเฮ็ดได้เด้
เป็นสระ เป็นสระน้ำน้ำแห้งหมดแล้ว
มันก็เป็นมนุษย์แปลกเหมือนกัน
ถอดมันแล้วก็วางมาได้ตัวแบบนี้นะฮะ
นี่
มาขุดสระน้ำ
เออนี่ ขุด
นอกจากนี้ก็แม่นอีแอนเนาะ
ดินก็ขุดง่ายๆครับ ขุดไม่ยาก
ถอดมันแล้วจะลงได้ไง
นี่ ขุดตามคันนา
ไหน
นี่ครับธรรมชาติ
มันน่าขุดยาก
ธรรมชาติบ้านเรา
สูงสูง
ที่นี่จังหวัดชัยภูมิครับอำเภอหนองบัวแดง
สูงสูงเท่าฟ้า
พื้นที่ดินแดนที่ราบสูง แห่งภาคอีสาน
น้ำท่วมมาทางนี้เลยนะครับ
เอ่อถ้าน้ำท่วมก็หนีมาทางภาคอีสานได้ครับน้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย
เพิ่งจะท่วมเสร็จ
ครับ
จังอำเภอหนองบัวแดง ไม่ท่วมครับ
ครับ ตอนนี้ทีมงานขุดปูก็เสร็จแล้วครับ เก็บของใกล้เที่ยงแล้วกลับบ้าน
มาจ้าจ๋าเอา
เราจะไปทำ
เอาขวดมาให้ย่า
ป่นปูนา
ขวดมา กระเป๋ามาด้วย
ไม่ใช่ลงไปแม่อุ้ม
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวฤดูฝนปูตัวเล็กๆที่รอดจากการ ขุดของชาวบ้านก็จะออกมา ขยายพันธุ์นะครับ สำหรับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาขุดกันใหม่ครับสวัสดีครับ